ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ก็น่ารัก นี่ นี่ นะลุงมาร์คลุงลุงมาร์คคือถ่ายดีมาก คือแบบ ช่างภาพชมอะว่าแบบ เป๊ะมาก แบบว่า นี่ของคุณปาคุณปาก่อน นี่ คุณปาร์ครีวิวไว้ อยากให้ดูของมาร์คมาก คือ inner แบบในแบบสุด นี่แฟนคุณมาร์กนะฮะ I know Interfan love him นี่หล่อมาก จบ จบจบจุกจุก Yes, tomorrow I release the Domundi photo book that actually um อ่ะอ่ะอ่ะคุณพึกอีกสักนิดอีกสักหนึ่ง อ่ะ นี่ จริง มาร์กหล่อเหมือนพระเอกญี่ปุ่นยุคเก่าๆอันนี้เรื่องจริงนะ ตอนไปญี่ปุ่นซีซั่นหนึ่งอะ สาวๆญี่ปุ่นมาขอถ่ายรูปมาร์กอะไรกันอย่างนี้เลยนะ คือแบบงงไหมไม่ใช่ดาราญี่ปุ่นไม่ใช่อะไร แต่แบบผู้หญิงวิ่งมาขอถ่ายรูป งงมาก เพราะว่าเขามีแบบมีความญี่ปุ่นอะ I love เนาะ Energy เดี๋ยวเราจะต้องไปเที่ยวกันนะดูมันดี นะครับ Tomorrow I'll release Domundi photo book อ่า ขายของเก่ง ร้อนเงินแหละดูออก หาทุนทำคอนเทนต์นะฮะ จริงๆผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยทำเอาจริงๆถ้ารู้จักเนี่ยเราไปทำทำของขายไม่ได้กำไรเลย นะ คือขอบ้างเถอะจริงๆชีวิตนี้ เออ box set มาอยู่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่องของเอ่อ พวกแบบว่าที่เขาผลิตออกมาแล้วบ้างเนาะให้ทุกคนเห็นจะได้สบายใจนะฮะว่าเริ่มมีการผลิตแล้วนะฮะบางคนเข้าใจผิดว่ายังไม่ผลิตคือไม่ใช่ นะครับ มีคนถามแล้ว <laughs> Yes I pay today นะฮะ Don't worry <laughs> I paid ไปแล้วนะฮะ อยากให้คอนเทนต์ดูมันดิเข้าป่า คิดกันนะ เอาจริงๆดูมันดิมันอยากทำนะเข้าป่าเนี่ย แต่เรายังรู้สึกมีความเกรงกลัว เพราะตอนนี้ฝนตก เราก็กลัวหลงป่าเหมือนกันนะฮะ ทอมมี่เซตนี้ต้องโดนดุ ถอดเสื้อได้อย่างไร ลงดีไหม ไม่ลงเนาะ เซตที่ทอมมี่ถอดเสื้อเนี่ย น้องนัทงุยงุยก็มีนะ น้องนัทหัดหล่อ นี่ ลูกนัทหัดหล่อ เออ ได้อยู่นะ แล้วคือเวลาแบบแรนดอมเปิดอย่างงี้มันจะไอ้นี่ไม่ได้ไง ได้เลย safe อยู่แล้วนะฮะ เราต้องทำอะไร safe safe เพราะเราแต่ลุยป่าไม่ไหว เราขออาจจะเป็นอะไรที่สบายๆหน่อยนะฮะ แต่คุยกันอยู่ว่าแบบว่า อ่า คุยกันว่าแบบ เอ่อ ว่าอาจจะมีทำคลิปชกมวยบ้างอะไรบ้าง ต้องนัดก่อน ย่า ยี่สิบแปด เดี๋ยวดูมันดิก็มีไลฟ์ด้วยนะฮะ บอกไว้ก่อนละกัน อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้สปเนี่ย ก็ผมก็ต้องมา spoil ใช่ไหม เดี๋ยว spoil นิดนึงแล้วกันว่าเพลงที่น้องๆไป ไปทำการ เอ่อ cover ให้ฟังประมาณสามวินะฮะ ดีไหมฮะ อยากให้มีโปรเจกต์ปะป๊าลูกนัดบ้างค่ะ จะขอจนกว่าจะได้ มีนะ เดี๋ยวเราดูที่บอกไปไงว่าอาจจะมีไลฟ์ของซีจิมมี่ทอมมี่น้องนัท แต่ว่ายังไม่ชัวร์ขออีกนิดนึง นะฮะ เดี๋ยวว่ากัน ว่าไป ว่าสั้นนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าสั้นแปลว่าอะไร แต่ผมเห็นคนพูด อ่ะ ได้ไป อันนี้มา ขอสักห้าวิแล้วกัน อ่ะ
So there's one last chance.
อ่า ใครลองไม่บอกนะฮะ เดายากมากสินะ บอกเลยนะฮะ ว่าแบบ ต้องฟัง
เธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
เธอดี
แค่นี้พอ <laughs> แกงว่า แกงมากนะฮะ จริงเหรอคุณนีเอเป็นไงบ้าง ผมได้ comeback ยังยัง ยังมีความขุ่นเคืองในอารมณ์อยู่ เบาๆ แต่ว่าก็ ดีขึ้นมาหนึ่งกลุ่ม นั่นแหละนะฮะ ทุกคน ให้ฟังนะฮะ เบาๆเมื่อกี้ เป็นไงคุณออลลี่ซีพฤก
ไม่เคย
เฮ้ย แค่นี้ครับ
ไหน ไกล
อ่า แค่นี้ฮะ บอกอย่าเปิดเลยดีกว่าอย่างงี้ ใช่ไหม ไม่ได้สิ สปอยเยอะไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวไม่ได้ลุ้น ใช่ไหมฮะ ใช่ สปอยเยอะก็ไม่ลุ้น อ่า เบาๆ กรุบกรุบ กรุบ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 นะฮะ อ่า เดี๋ยวทำอีกสักเพลง กรุบกรุบเหมือนกัน อย่าเปิดเลยถ้ามาแค่นี้ <laughs> อย่าว่านะฮะ อย่าว่ากัน สปอยเก่งเป็นที่หนึ่งจริง
แค่อยากรู้
อู้ อันนี้เยอะเกิน นะฮะ แค่ดนตรีก็พอแล้วอะอันเนี้ย อยากปล่อยมากเลยอันเนี้ย อย่าปล่อยเพลงนี้มาก เดี๋ยวรอฟังนะฮะ อันนี้เป็นที่เราต้อง cover ลงใน emoji นะครับผม บอกเลยว่ากุดีแน่นอน ดีจริงๆ เพลงหนึ่งที่สี่ร้องอ่ะ ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์นะ รู้สึกว่าเอ้ยดีกว่าที่คิด ทุกคนต้องรอฟังเลยนะครับผม แล้วก็ของทอมมี่เพลงหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า เป็นเพลง cover ที่สามารถปล่อยเป็นซิงเกิลได้เลย แล้วผมมีการแต่งเนื้อใหม่ในเพลง ในเพลง original นั้นผมมีการปรับเปลี่ยนเนื้อเบาๆด้วย รอฟัง จริงๆ เห็นไหมบอกแล้วไลฟ์วันนี้มันมีอะไร มีอะไรไหมมีนะฮะ ใช่นะฮะ ใช่ครับ แล้วก็ อ่า แว่วๆมานะฮะ ว่าวง Lost Boy นะฮะ แว่วๆมา แว่วๆ อาจจะมีภาคต่อของคุณซีพฤกษ์นะฮะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าจะเป็นยังไงนะครับ To be continue นั้น ก็รอลุ้นนะฮะ รอลุ้นเลย นะจ๊ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่แบบมานั่งพูดคุยกันฟังผมพูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ สปอยขายของด้วย แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ พรีเซนเตอร์ซีออกเดือนไหนคะ อ่า เนาะ ไหนๆเขาก็ซุนซีก็สปอยไปแล้ว เดือนหน้าเนี่ยมีพรีเซนเตอร์ แต่จะมีกี่ตัวนะ ตัวเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่ายังไง แต่ว่า อ่า คุณซีเนี่ยมีพรีเซนเตอร์เนี่ยที่จะถ่ายต้นเดือนหน้า แล้วก็น่าจะออกประมาณเดือนหน้าเลยครับผม แล้วก็นิตยสารเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเลื่อนเป็นสิงหาคมนะครับ ก็รอดูว่าออกเมื่อไหร่ คือมันมีสองตัว แต่ก็ต้องรอดูอะว่าอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งยังไม่ได้บอกข่าวอะไร ถ้ายังไม่บอกข่าวอะไรก็ออกปลายเดือนเหมือนเดิม แล้วก็มีปลายเดือนหน้า เห็นเขาบอกเขามันเป็นเรื่องของวันหยุดอะไรสักอย่างนะครับผม อ่า แล้วก็มีอะไรอีกนะของซีใช่ไหม เพลง เพลงก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำนะครับ แล้วก็ซีก็เรียนร้องเพลงไปเรื่อยๆ เหมือนเดิม แล้วก็มีซีรีส์ติดต่อมาไหม ก็มีติดต่อมานะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไร จะได้เล่นอะไรยังไงนะฮะ รอลุ้นดีกว่านะครับ ส่วนในส่วนของทอมมี่บ้างล่ะ ทอมมี่ก็มี มีเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมี plan ในการที่จะออก เอ่อ เป็น cover song เมื่อกี้ที่เพราะมากๆ อันนี้ผมบอกเลยเพราะ ผมชอบมากอะผมฟังไม่เบื่อเลยเอาจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลง cover ที่ทอมมี่ชอบเพลงนี้มาก แล้วผมเองก็มีส่วนร่วมในการช่วยแต่งอะไรบางอย่างเข้าไปให้เป็นกิมมิค รอฟังได้เลย แล้วก็มีการยังมีการเดินสายนะครับ อยู่ แล้วก็จะมีการส่งเพลงไปยังคลื่นต่างๆ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีงานของของ Mii ทู ติดต่อมา สองสาม งานอยู่ ก็รอดูนะฮะ ก็มีแบบไลฟ์บ้างแหละ มี Top Spender บ้างแหละ มีเป็นโปรเจกต์ใน ไอ จี บ้างแหละ อะไรเงี้ย ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนจิมมี่ก็เหมือนกัน เหมือนทอมมี่เลยนะครับ แล้วก็ละครเวทีเนาะที่ออกมาก็ ก็รอก็ก็ก็รอลุ้นนะครับ ว่าจะได้ไหม แต่ผมแว่วๆมาได้แล้วล่ะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แม็กนัทนะครับ ก็จะมีมินิซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยนะครับ เดือนหน้าทุกคนน่าจะได้รู้ แล้วก็เอ่อคุณมาร์คบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีคลิปเต้นของมาร์คลงใน Domundi ทีวี ซึ่งเป็นคลิปเต้นที่คุณเขาตั้งใจมากนะครับผม ต้องรอลุ้นเลย ป๊อปปี้ก็จะมีงานเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็จะมีอ่าป๊อปปี้ก็จะไปร่วมกำกับอะไรอย่างอย่างด้วย แล้วก็จะมีอ่าหนังที่ติดต่อป๊อปปี้มาเหมือนกัน คุณปาก็จะมีในส่วนของการไลฟ์ต่างๆนะครับ แล้วก็รอลุ้นเหมือนกันนะฮะ อาจจะมีซีรีส์ แล้วก็ใครอีกล่ะ น้องทอย น้องทอยก็เหมือนกันนะครับ ก็ยังมีงานกับ Domundi นะฮะ น้องนัดด้วย ทุกคนนะฮะ วันที่ ยี่สิบแปด นี้ทุกคนก็จะบอกเลยว่า เจอกันกับ Domundi ทุกคนเลย ว่าจะมีโปรเจกต์อะไรนะครับผม ส่วนพรุ่งนี้ก็นะครับ เย้ พรุ่งนี้ก็ช่วยกันอุดหนุนได้นะครับผม สำหรับ Photobook Domundi นะฮะ รายได้ส่วนหนึ่งเอาไปทำคอนเทนต์ครับ ไม่ได้ไปบริจาคใดๆนะ <laughs> นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ช่วย support กันด้วยนะครับผม จริงๆ ตอนนี้ Top Spender และเป็น Top Spender แล้ว ไม่ไปจากกินข้าวแล้วพี่ออฟ จริงหรอ เอาจริงๆ นี่คือยังไม่รู้ Top Spender ของแบบ Lab Society เลย เมื่อกี้มีคนพิมพ์ สองหมื่นห้าพัน มีคนเดียวแล้วฮะ ใช่นะครับ ขายตรงๆไม่อ้อมจริงๆนะครับ แล้วก็วันที่หนึ่งเลย งานมีเดนของซีเซนนะฮะ ก็มีเดนตั้งใจทำมากนี่ผมพูดจริงๆอยากให้ทุกคนให้กำลังใจแบรนด์มีเดนมากๆ เพราะว่าเขาเลื่อนมาหลายรอบมากๆ บอกแล้วว่าสถานการณ์โควิดคือแบบทำร้ายร้ายอย่างมากๆเลยนะครับ แต่มีเดนคือจ่ายเงินตรงเวลานะครับผม <laughs> อันนี้บอกไว้ ทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งอะไรก็ก็ขอบคุณมีเดนมากๆนะครับ มีเดนก็ดีมากๆเลยที่ให้โอกาสน้องๆครับซีกับเซนแล้วก็มีลิฟด้วยนะฮะ ก็คือรักมากรักเจ้าของมีเดนมากจริงๆ แล้วก็ฝากสนับสนุนมีเดนมากๆในวันที่หนึ่งนี้นะครับผม รู้สึกว่าใครที่เอ่อไม่ได้เป็น Top Spender ก็สามารถติดตามข่าวสารหรือว่าไปที่หน้างานได้นะเขาน่าจะจัดดีงามอยู่ใช่ไหมผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ต้องรอไปดูในในเพจของมีเดนนะครับ จริงๆ มีเดนเลือกทุกอย่างจริงๆนะฮะ มีเดนมีลิฟทุกคนต้องสนับสนุนนะ เขารักแบบพวกเรากันมากเลยอ่ะ เลยอยากให้ทุกคนแบบสนับสนุนเขามากๆนะครับผม นะฮะ ใช่ นะจ๊ะ ก็ลองดูเลยนะครับผม มีคน ship จอร์จซีด้วยนะ แต่จอร์จกับซีสนิทกันมากนะ ทุกวันนี้นางคุยกันตลอดว่าจะเล่นฟิตเนสต่อยมวยอะไรนะครับผม Yeah, hoping that get more change soon. Please be up. Yeah, Nikki. If I um if have if not have a many many job, hope you support the support him นะ Okay, can open my eyes. Okay, good night, ciao summer นะฮะ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่มาฟังผมบ่นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อัปเดตสายฟ้าส่วนด้วยนะครับพี่อ๊อฟได้เลย ไม่ลืมนะฮะ บอกเลย จบสายฟ้าซนปุ๊บจะรู้เลยว่าจิมมี่ทอมมี่มีซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องอะไร จิมมี่ทอมมี่จะมี Top Spender กี่งาน ก็ตอนนี้มีแบบโซซ i ตี้ไง นะฮะ Yeah, he has really improved and his charisma and aura this day. Yeah, I think him handsome day by day. He more handsome day by day. I don't know why. But I think now she have a a เขาจะบอกว่าอะไรอ่ะ มีความอ้วนขึ้นนิดนึงอ่ะ a little fat <laughs> วันนี้ผมบอกซีพี่ว่าเราอวบอิ่มขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแซวนางแซวนาง แต่นางก็อวบอิ่มขึ้นจริงแหละ แต่ก็ยังดูดีอยู่ ยังไม่ถึงขั้นแบบว่า บวมอะไรนะฮะ ก็อาจจะแบบกำลังดีก็ได้ หลายคนอาจจะชอบแบบ เออ ตอนบายูอาจจะดูผอมไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ When just come back P we miss him. I talk to him if he free if he had a free time if he has if he have a free time he will go do the trip. Yeah, because Josh want Josh want to go out with Domundi ตลอดนะฮะ but he always miss he always wanna go with me with my Domundi T V, but he had a lot of work. ใช่ร่างหนาขึ้นร่างหนาขึ้น ใช่ไหมดูมีน้ำไม่นวลเนาะแต่ก็ดูดูนวลขึ้นน่ะ ต้องรอดูนะฮะ I wanna speak English but my English is so bad. Sorry. I think one day I will learn English. I will study English again <laughs> because uh many many vocabulary that I forgot. So sorry, but I try to speak to you because I know that Domundi and why you have a lot of interfans. Thank you so much, interfan. You are base, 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 and ev and my child, my son, my Domundi T V, my Domundi boys know that they they have a many many interfans and they try to speak like me. Really? My English is okay? Oh, yes, but yeah, really? Thank you so much. I just I can't speak a little word. เออไม่ได้แบบพูดได้เยอะมากแบบบางอย่างมันอยากพูดแต่มันก็ยังแบบว่าได้ไม่เยอะขนาดนั้นเลย Yeah, but I try to watching the series, English series, drama or something because I think the series can help me about the accent or something, right? Yeah, I think I can practice with it. พาคุณพึกไปเรียนด้วย <laughs> จะได้คุยกับแฟนได้มากขึ้น ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวไปแล้วเพราะว่าเขานับถอยหลังแล้วนะครับผม Watch Game of Thrones เลยฮะ โอ้ You can speak Thai, don't fuck yourself speaking English. <laughs> โอเค ได้เลย I will help นะนะจ๊ะ จริงเหรอ accent ผมโอเคใช่ไหม ไม่ได้ดูแบบตลกใช่ไหมโอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่แบบ support นะครับ เพิร์ดเดี๋ยวเราไปเล่น อาร์ วี กันไหม พี่ขอสักสองตา ช่วยไต่ rank หน่อยนะฮะ โอเค นะครับ thank you so much นะครับ I will update บ่อยๆ นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตกันบ่อยๆ นะครับ ขอบคุณ thank you for your support นะฮะ and tomorrow don't forget to buy <laughs> photo book ดูมันดีด้วยนะ <laughs> บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณมากนะครับ ที่วันนี้ทำให้ผมแบบว่า happy นะฮะ ที่มาได้คุย